สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ และเพื่อนๆทุกทุกท่านนะคะเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคน ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พี่น้องทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามเนาะค่ะเนาะ ที่เฮ็ดให้นิกเลิฟอีสานมาได้ไกลถึงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ มาร่วมออกความคิดเห็นหรือว่าส่งคอมเมนต์ให้นิกเนาะอันไหนที่นิกพอพูดได้นิกก็จะพูดเนาะค่ะเนาะอันไหนที่นิกพูดไปแล้ว มันบิดเบียนหรือว่าบ่ตรงความเป็นจริงหรือว่า พูดอะไรผิดพลาดไปนิกก็ขอโทษขออภัยไว้นะคะในทุกคลิปทุกการไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะนิกก็ขอกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะเนาะพี่น้องจ๋า ก็ มื้อนี้นิกกะสิมาเว้านัวหัวม่วนทักทายพี่น้องคือเก่าเนาะก็บ่ได้เว้ากันมาโดนแล้วจ้ะพี่น้องก็ พอดีช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่งนะคะเนาะก็ขึ้นเวทีไลฟ์สด แทบวันละสามรอบเลยค่ะพี่น้องจ๋า ก็เมื่อเช้าก็มีโอกาสเนาะ ได้เข้าไปดู คอมเมนต์หลังบ้านเนาะค่ะเนาะก็เลย อยากถือโอกาสนี้ออกมาขอบคุณนะคะเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อแล้วนี่ก็อยากจะมาอธิบายนิดนึงเนาะค่ะเนาะในการที่ เกี่ยวกับ เรื่องสามีเสียชีวิตของนิกนี่ละเนาะค่ะเนาะแต่ว่า คอมเมนต์ที่ให้นิกมาก็เป็นประโยชน์นะคะพี่น้องก็เป็นประโยชน์ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าขอบคุณไว้หลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆ แต่อันในกรณีของนิกนี่เนาะค่ะเนาะนิกกะ ได้พูด ในตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่า ประสบการณ์ที่นิกได้เจอมันอาจจะไม่เหมือน เคสทั่วไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อัน ในแต่ละกรณีของครอบครัวเนาะพี่น้องนิกก็อยากออกมาเคลียร์ออกจากมาเว้า อยากออกมาเว้าอธิบายให้มันกระจ่าง คักๆเนาะเพราะว่าตอนที่นิกลงคลิปนั้นไปน่ะนิกก็เพิ่งเข้ามาทำช่องใหม่ๆค่ะการพูดการจา มันอาจจะไม่ได้จับใจความหรือว่าอาจสิบ่ได้อธิบายโดยโดยกว้างหรือจังใดเนาะ ก็ อ่า อ่าคอมเมนต์ที่เขียนมาเนาะค่ะในกรณีของอ่าแม่ย่าเสียจังสี่เนาะนี่กันไม่ได้มีการเว้าคือกันเนาะ คือข้อนี้นี่ก็อยากจะขออธิบายอ่าข้ออ่างานศพของแม่ย่าก่อนเนาะค่ะเนาะ หนึ่งตอนนั้นน่ะนิกก็ยังไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรนิกก็อะไรก็แล้วแต่สามีแม่นบ่ค่ะ แล้วตอนที่แม่ย่านิกเสียน่ะนิกไม่รู้ค่ะว่าเขาจ่ายเขาอะไรไปเท่าไหร่ไม่ได้ถามสามีเพราะว่า อ่าน้องสาวเขาเป็นทนายเนาะเขาก็สิจัดการของเขาไปก็คือสามคนพี่น้องเขานั่นแหละ นิกก็บ่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นแล้วก็ช่วงนั้นก็บอกตรงๆว่า เป็นช่วงที่ระหองระแหงกับสามีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้สนใจ เฮาบ่ได้สนใจว่าเออจักสิได้หยังบ่ได้หยังตอนนั้นเนาะก็คือนี่ความ อ่านิกออกมาอธิบายเนาะนิกก็เลยบ่รู้ค่ะว่า อ่า การทำศพแม่ย่านั่นเสียหน่อยเสียหลายปานใดแต่ว่า รู้แค่ว่า เสียแกเสียปุ๊บ ก็ frozen ธนาคารก็คือปิดธนาคารแต่ อ่าคนที่สามารถเอาเงินเอาอะไรออก เพราะว่าแม่ย่านิกนี่มีเงินแม่นบ่จ้า ก็คือจะเป็นน้อง สาวของสามีเนาะค่ะเนาะเป็นน้องสาวของสามี แต่ว่าไม่ได้ในฐานะลูกเป็นฐานะทนายเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อันทนายนี่ก็บ่แม่นแบบว่าว่าสิเว้าผิดคือคนในครอบครัวมามาทำให้กันไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า ก็จะเป็นบริษัทของเขามาเฮ็ดกันนี่คือนิกเขาอ่ารู้แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ งานศพแม่ย่าก็ไม่ได้รอนานเนาะค่ะเนาะแล้วก็ อ่า เงินที่ทั้งหมดน่ะเราก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เพราะเฮานิกบ่ได้ถามผัว เราบัดพูดไม่เพราะนิกบ่ได้ถามสามีเนาะค่ะเนาะแล้วหลังจากที่แม่ย่าเสียไปสามเดือน อ่าก็มีการเตรียมขายบ้านเนาะค่ะเนาะ ขายบ้านก็ นิกรู้แค่ว่าอ่าสามคนพี่น้องเขา แบ่งกันแล้วก็มีแกทำไว้ให้อ่า ลูกหลานหรือว่าน้องสาวเขาด้วยเนาะค่ะเนาะแต่เราไม่เข้าไปยุ่งไม่ได้ไม่ได้เข้าไปอะไรมากมายตรงนั้นเนาะแต่พี่อ่าลูก สามีนิกเนี่ยเป็นลูกชายคนโต แต่ลูกชายคนโตกะ ไม่เคยทำอะไรที่แบบว่าไม่ปรึกษาอะไรกับน้องๆเพิ่นเนาะเพิ่นมีพี่น้องกันสามคนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นิกก็ออกมาอธิบายเนาะค่ะเนาะในเรื่องแม่ย่าเนาะ แล้วมาเข้าประเด็นก็คือเรื่องของสามีนิกเนาะค่ะเนาะ อย่างที่นิกพูดเนาะค่ะค่าทนายเนี่ย อ่าพอหลังๆมามาได้ทำ อ่า YouTube มาจะเจ็ดเดือนกว่าจะแปดเดือนเนาะค่ะเนาะก็มีคอมเมนต์เข้ามาหลายๆคือกันค่ะในในเรื่องของค่าทนายเนี่ย นิกว่าเนาะมันก็อาจจะไม่ ลงตัวอาจจะตัวเลขไม่เหมือนกัน เพราะว่า ในทุกกรณี อาจจะไปดูตรงที่ว่า เรามีอะไรที่ให้ทนายจะต้องไปฟ้องหรือว่าไปจัดการไปเดินเรื่อง ให้มากน้อยแค่ไหนเนาะค่ะเนาะค่าทนาย ถึงจะ ไม่เหมือนกันนี่เป็นสาเหตุที่ค่าทนายจะไม่เหมือนกัน และ การใช้เวลา อ่าอย่างกรณีนี้เขาบอกหกเดือนเสร็จเนาะค่ะเนาะหกเดือนเสร็จ แต่ของนิกเนี่ยมันอยู่ในช่วงวึบวับเนาะค่ะเนาะอยู่ในช่วงวึบวับ อ่าหนึ่งสิบเอ็ดเดือนกับสองอาทิตย์ที่นิกได้พูดลงไปเนาะ เพราะว่าของนิกเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง กรณีของนิกเสียชีวิตเงินประกันไม่นานค่ะเงินประกันแค่สามเดือน ทุกอย่างเรียบร้อยเนาะพี่น้องแต่ว่า อ่าเราต้องมารอ รอให้ทนายไปทำ เอกสารหรือว่าธุรกรรมในการมอบโอน การมอบโอนบ้านนิกก็ยังมี mortgage อยู่เนาะที่นี่เพิ่นเอิ้น mortgage หรือว่าบ้านยังมีต้องผ่อนเนาะค่ะเนาะ เราก็มารอเรื่องจากที่ว่าเอาเงินประกันไปโปะบ้าน พอโปะบ้านแล้วก่อนที่จะโปะบ้านเนี่ย บ้านมันเป็นบ้านขายฝากไว้พี่น้องเนาะมันเป็นบ้านขายฝากนะคะหรือใช้อีกคำหนึ่งก็คือ อ่า remortgage ของที่นี่เนาะก็คือเอาบ้านไปจำนองก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะนี่คือชีวิตของนิกเลิฟอีสานเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มันก็เลย อาจจะเป็นการ อ่า ใช้เวลานานเนาะค่ะเนาะ อ่าแล้วทีนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่ก็สิมาเว้ามาอธิบายให้ฟังว่า remortgage หรือว่าบ้านจำนองนี่เฮายังต้องจ่าย อ่ารายเดือนไหมอะไรไหมเนาะอันนี้มันก็แล้วแต่สัญญาเราจะทำกับทางธนาคารเนาะค่ะเนาะว่า เออเฮาเอาก็คือบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องนิกว่าเนาะเอาเอาบ้านไปจำหรือเอาที่นงที่นาไปจำ แล้วเราต้องมาผ่อนธนาคารเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ ตอนนั้นในหัวใน ในตัวนิกหรือว่าความคิดของนิกก็คือทำงานงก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  เพื่อที่ จะได้บ้านหลังนี้ไว้ให้ลูกอยู่เนาะค่ะเนาะ นั่นคือที่มาที่ไปว่าทำไมมันนานของนิกทำไมมันเกือบปี นั่นแหละพี่น้องแล้ว ทนายก็จะเอาเงินประกันของสามีนิกเนี้ยไปจัดการหนี้สินตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะจัดการหนี้สินตรงนี้ในช่วงดำเนินการเนี่ยมันบึบวับค่ะพี่น้องมันบึบวับก็คือติดโควิดกันเนาะ ออยู่ในช่วงล็อกดาวน์มันก็อาจจะทำให้ล่าช้า หลายสิ่งหลายอย่างมันบ่จะพี่น้องแล้วอัน หลังจากที่ จ่ายจัดการจ่ายหนี้ธนาคารเสร็จเรียบร้อย เราก็มีการมอบโอนบ้านและที่ดินเนาะค่ะเนาะเพราะว่านิกอยู่เป็นบ้านไม่ได้อยู่เป็นคอนโดหรือว่า ทาวน์เฮาส์อะไรก็ว่าไปเนาะพี่น้องมอบโอน ครั้งแรกจะเสร็จแล้วพี่น้อง ทนายใส่ รหัสไปรษณีย์ผิดนะคะใส่รหัสไปรษณีย์ผิดดีว่าเราตรวจสอบนิกถึงได้พูดว่าบางครั้งเอกสารทุกอย่างแม้แต่ทนายจะทำให้เรา เราก็ต้องตรวจสอบให้ถี่ถ้วน ถ้านิกเชื่อว่าทนายทำให้แล้ว ได้ฟอร์มมานิกเซ็นชื่อไปเลยมือนั่นอาจจะช้าอาจจะยุ่งยากกว่านี้อีกเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละนี่คือการล่าช้าของนิกเนาะ แล้วบัดที่นี่มาหอดตรงที่ว่า งานศพนะคะพี่น้องงานศพเนาะวิธีค่าใช้จ่ายในงานศพใช่ไหมคะ ของนิกเนี่ย ในคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าเดือนหนึ่งค่อยจ่ายอันนี้ ตอนนั้นนี่ก็ไม่ได้ถามเขานะคะว่าเสร็จงานหรือว่าเดือนหนึ่งค่อยจ่ายทั้งหมดหรือเปล่า แต่บริษัทที่นิกไป จ้างเขาให้มารับทำงานให้นี่เนาะค่ะเนาะก็คือรับทำศพให้เนี่ยอพอตกลงราคากับเขาแล้วเนี่ย เขาให้เราจ่ายครึ่งหนึ่งจริงๆค่ะพี่น้อง นิกมีหลักฐานนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คือนิกว่าเนาะ มันอาจจะแล้วแต่บริษัทเขาหรือเปล่าหรือว่าอาจหรือว่านิกบ่ได้ถามเขานิกก็บ่รู้เนาะแต่เขาบอกในตอนที่เราไปนั่งคุยกับเขาเลยว่า อ่าคุณสะดวก ต้องจ่ายครึ่งหนึ่งเลยนะคุณต้องจ่ายครึ่งหนึ่งเลยนะเขาบอกนี่จังซี่เนาะค่ะเนาะ ก็คือ ในในจำนวนที่นิกจ่ายไปน่ะ ทั้งหมดเขาก็จะรวมราคาทั้งหมดให้เลย แล้วเราก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่งไปเลยนะคะในกรณีของนิก แต่กรณีที่มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานี่คือหนึ่งเดือนค่อยจ่ายก็ได้ว่าสั่นเนาะ ก็อาจจะเป็นแล้วแต่กรณีนิกก็เลยได้ออกมาอธิบายเนาะค่ะเนาะว่าของนิกเนี่ย อาจจะเป็นที่นิกไม่ได้ถามเขาหรือเปล่า เนาะค่ะเนาะ นิกก็ได้จ่ายเขาเลยนะคะจ่ายเลยครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ค่าทำศพเนาะอ่าอันนี้ ก็อย่างที่นิกเคยได้เว้าไปเนาะค่ะเนาะว่าแล้วแต่กรณีว่าคุณจะเลือกเนาะ หลุมฝังศพของสามีนิกนี่ตอนแรกกะว่า จะลงหลุมเดียวกันกับพ่อแม่เขา ทีนี้เขาบอกว่ามันหลุมมันเต็มลงไม่ได้ ก็เป็นหลุมฝังศพเดี่ยวนะคะแล้วก็ไม่ได้ถามอันนี้ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์นี้นะคะว่าเราสามารถเลือกได้หรือว่าอ่า อ่า แจ้งความประสงค์ไปว่าฝังสองคนในหลุมเดียวกันเนาะนิกก็ไม่ได้ถามเขาเพราะว่า อันนี้นิกก็ไปไม่ได้ไปคนเดียวค่ะไปกับน้องสาวของแฟนนะคะไปกับน้องสาวของแฟน ซึ่งเขาก็เคยจัดการ แม่ย่าแล้วก็น้องสาวของแม่ย่ามาเนาะค่ะเนาะนิกก็ อ่าไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้ก็ทุกอย่างก็ให้น้องสาวแฟนเป็นคนตัดสินใจแล้วเราเขาก็ให้เกียรติอยู่เขาก็ให้เกียรตินิกอยู่อะไรเขาก็บอกว่าแล้วแต่เธอแล้วแต่เธอแต่เราก็ให้เกียรติเขาเหมือนกัน ก็เลยบ่ได้ฮู้ว่าจ่ายทีหลังหรือว่าต้องจ่ายแบบนิกเลยหรือเปล่าเนาะอันนี้นิกกับเขามาเขาออกออกมาอธิบายเนาะค่ะเนาะแล้วค่าค่าทำศพของนิกนี่นิกใช้ทุกอย่างปานกลางเนาะค่ะเนาะก็ของเพิ่นนี่เพิ่นบอกว่าสามหมื่นกัวเนาะสามหมื่นกัวนะคะสามหมื่นสามหมื่นปอนด์แต่ของนิกนี่ใช้แบบพออันบ้านๆนะคะก็คือราคาราคาที่แบบต่ำๆนะคะนิกหมดไป สี่พันเจ็ดร้อย ค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย นะคะค่าค่าทำศพแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนู่นนี่นั่นก็บวกเข้าไปก็ไม่ถึงหมื่นค่ะพี่น้องไม่ถึงหมื่นเนาะก็ถ้าจะให้เอารายละเอียดมาหมดหมดมันกะต้องเอาไล่บินมาจ่ายมาเบิงพลเนาะนิกว่ากะอันนี้ก็คือกรณีของนิกเนาะค่ะเนาะไม่ได้ไม่ได้เสียค่าอ่าทำศพใช้คำว่าไม่เยอะก็ได้เนาะค่ะเนาะอยู่ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณไม่ถึงหมื่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องแต่ของ เอฟ ซี ของเราก็อ่าหมดไป สามหมื่น ปอนด์นะคะ สามหมื่น ปอนด์นี่อุ้ยหลายพี่น้องก็ต้องอย่างอย่างนิกพูดเนาะค่ะเนาะค่าทำศพนิดนึงมันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกหีบศพแบบไหนสองมันแล้วอยู่ว่าเราจะเลือกรถรถที่นำขบวนศพเนี่ยเฮาสิเลือกแบบใดสามดอกไม้ดอกไม้ที่เราจะเลือกเราจะเลือกเองหรือเราจะให้ทางเขาจัดให้แบบไหนยังไงเนาะค่ะสี่ก็อาจจะเป็นที่หลุมด้วยนะคะแต่ของนิกนี่ฝังเดี่ยวนะคะฝังเดี่ยวค่ะสามีนิกต่อไปก็คงเป็นนิกนั่นแหละต้องไปอยู่ด้วยกันเนาะ <laughs> มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่อ่าที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้อ่าความรู้เพิ่มเติมทำไมนิกเอาข้อนี้ออกมาพูดอีกเพราะว่านิกก็อยากออกมาอธิบายค่ะนิกก็บ่อยากให้ทุกคนที่ได้เข้ามารับฟังหรือว่าเห็นคอมเมนต์เอ๊ะงงเป็นอย่างมันคือบ่คือกันเป็นอย่างคือเป็นแบบนี้มันแมนอยู่ติที่นิกเลิฟอีสานเราเอามาเว้าว่าเราเสียซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะแล้วค่าทนายบัดที่นี่พี่น้องวกมามันก็โดนเติบแล้วแต่ว่าคันบ่เว้ามันกะมันสิบ่อัดมันสิบ่เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ แล้วค่าทนายของนิกเนาะค่ะเนาะนิกก็อย่างที่พูด นิกใช้บริษัททนายเป็นของน้องสาวของสามีเนาะ ก็เขาไม่ได้รวม เขาไม่ได้แจ้งตัวเลขมาแต่เขาแจ้งแค่ตัวเลขเสียภาษีเนาะค่ะเนาะ เสียภาษีสองร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์แต่นิกจำว่าผิดเนาะ แค่เสียภาษีค่าดำเนินการอะไรต่างๆเขาไม่คิดของนิกเนาะค่ะเนาะเขาไม่คิดนิกไม่ได้จ่ายค่าทนาย แต่เคยถาม ลูกชาย ของนิกเองที่เขามีเพื่อน เป็นทนายฝ่ายนี้โดยตรงเพราะว่าทนายนี่กับทนายหลายสาขาอาชีพเนาะค่ะเนาะอโลยแฟมิลี่นี่เนาะเขาเขาก็บอกว่าถ้าเคสของกรณีอย่างนิก ก็จะไม่เกิน สี่พันห้าร้อย หรือประมาณ ห้าพัน เนาะค่ะพี่น้องหรืออาจจะ อยู่ต่ำกว่านี้แล้วแต่ว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะเพราะว่า กรณีของนิกนี่มีพินัยกรรมค่ะมีพินัยกรรมแล้วก็ แฟนไม่ได้มีการแต่งงานมาก่อนไม่ได้มีลูก หลาน หรือว่าลูกเก่าลูกใหม่หรือว่านู่นนี่นั่นเนาะ แล้วแฟนนิกก็ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรมากมายที่ต้องให้ ทนายไปจัดการหรืออะไรเราก็มีกันแค่บ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็เลยอาจจะทำให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายมากมายหรือเปล่านิกก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น การที่นิกออกมานั่งคุยในคลิปนี้นิกไม่อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้แวะเข้ามาชมติดตามนิกสับสนเนาะค่ะเนาะสับสน นิกอยากให้ทุกคน รับฟังแล้วก็เก็บไว้เป็นข้อคิดแค่นั้นนะคะอย่าเชื่อนะคะ ให้ให้ติดตามให้ศึกษาในแต่ละกรณีเนาะค่ะเนาะในแต่ละละกรณี นิกเองก็ไม่ใช่ผู้รู้กฎหมายนะคะก็มาอยู่นี่นานก็จริง แต่ ประสบการณ์ครั้งนี้ก็เพิ่งเกิดกับนิกแค่ครั้งเดียวเนาะค่ะเนาะ แล้วทำไมนิกก็ออกมาพูดเพราะว่านิกเห็นว่าของนิกเนี่ยมันโดน กว่าจะได้เงินมาถึงมือเนี่ยเกือบปีแม่พี่น้องถ้าเราไม่มีเงิน เฮาเสียเงินใส่ใส่เงินใส่อยู่เงินใส่กินในกรณีที่ คนที่คิดว่าสามีเสียแล้วสบายสบายที่นิกได้เอาออกมาพูดเนาะ แต่ใครที่มีเงินอยู่แล้วมีงานทำมีงานประจำมีเงินเข้าทุกเดือน ก็นั่งขาไกวแหนงอยู่โลดพี่น้องมันสิโดนสิซ่าสิน่านปันใดกะ ไม่ร้อน ไม่เดือดร้อนแม่นบ่พี่น้องเฮามีงานเฮามีเงินเข้าทุกมื้อแต่กรณีของนิกนี่ สามีเสียแล้วนิกก็ต้องปิดกิจการคนเคยได้เงินทุกมื้อพี่น้องเราบ่ได้ไม่มีงานนะคะมาอยู่บ้าน เออนิกใช้เงินเก็บเงินเก่านั่งรอว่าทนายจะเคลียร์เมื่อไหร่จะเสร็จทำไมต้องนั่งรอสิพ่อไปทำมาหากินตีบัดสิว่าเพราะเราอยากรู้พี่น้องเราจะได้วางแผนว่าต่อไปมันสิเหลือหน่อยเหลือหลายซ้ำใดนั่นแหมนี่คือกรณีของนิกที่นิกออกมาพูดออกมา อ่าเล่าประสบการณ์ให้พี่ให้น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็นานแล้วพี่น้องกะ จังใดก็ฝากติดตามต่อไปในเด้อค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาให้คำแนะนำนะคะนี่ก็จะยินดีรับคำแนะนำรับคำ ยินดีรับคำติชมนะคะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะก็เจอกันคลิปหน้าเนาะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิกด้วยเนาะค่ะเนาะ อ่าฝากกับรบกวนคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะว่า อ่ามันถืกมันผิดจังใดหรือมีอะไรก็เอามาแชร์กันได้นะคะยินดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ